สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน Luan ก็มาวัดพุทธประทีปเด้อจ้า พอดี Luan ก็เลยเข้าไปในกุฏิเนาะกับเพื่อนนะจ้า ก็เลยเห็นมีต้นกฐินนี่จ้ากฐิน ก็เลย Luan ก็ ซอยเฮ็ดบุญ ตามมีตามเกิดเนาะจ้าเพื่อนๆจ้านี่แหละตามที่เพื่อนๆเห็นต้นกฐินนี่เด้อจ้าเนาะ ต้น ทอดกฐินนะจ้าก็อยู่วัดเนาะจ้าเนาะ พอดีก็นี่ไปที่ Luan มามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์นะจ้าเสาร์ ก็เลย Luan ก็เลยมาเฮ็ดบุญจักนิดจักหน่อยนะจ้ะเพื่อนๆก็ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะเพราะว่า ก็คือว่าแหละจ้ะเนาะสถานการณ์โรคร้ายนี่ยังบ่ผ่านไปนะจ้ะคนเขาก็เลย บ่ค่อยมาหลายนะจ้ะเพื่อนๆเนาะ Luan ก็เลยได้โอกาสจ้ะมา เฮ็ดบุญกฐินนำเนาะจ้ะ ปกติ Luan ก็บ่ค่อยได้เข้ามา ทางในกุฏิดอกจ้ะเพราะว่า Luan ก็ คือว่าอยู่ทางนอกเนาะแต่พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเขามา เขาก็มาถวายสังฆทานนำเนาะจ้ะเนาะ หมู่น่ะจ้ะก็บ่แม่นหมู่ดอกจ้ะก็มาเห็นอยู่ในนี่เนาะก็เลยคุยกันไปมาคุยเขาลมกับเขาน่ะจ้ะเขาก็เลยบอกว่า มาเข้ามาจ้ะก็เลยมา เฮ็ดบุญนำเขาเนาะแล้วก็รดน้ำมนต์น่ะจ้ะ ก็เลยมารดน้ำมนต์นำจ้ะก็เลย จั่งซี้แหละเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะคนไทยเฮาถ้าเฮาอยู่ไส เนาะเฮาอยู่บ้านใดก็ตามถ้าเฮาเห็นกันเฮาก็ทักทายคุยกันเฮาก็เป็นเพื่อนกันได้เด้จ้ะเนาะ ก็คือคนที่เห็นนี่แหละจ้ะ Luan ก็บ่เคยเห็นเขามาก่อนดอกจ้ะกำลังมาเห็นนี่แหละเนาะ คุยไปคุยมาเขาก็ว่าเขาก็เพิ่งเริ่มเฮ็ด YouTube คือกันเนาะจ้ะเขากำลังเริ่มเฮ็ดน่ะจ้ะ ก็เลย เขาก็บอกว่าเออเอาหน้ากากออกเขาว่าสิได้ถ่ายรูปสิได้เห็นหน้าตาเป็นจั่งใดก็เลยเอาหน้ากากออกน่ะจ้ะ หน้ากากที่ว่าปิดดังอะเนาะจ้ะก็เลยได้ทักทายได้คุยกันสนทนากันน่ะจ้ะ ตามประสา คนไทยใกล้บ้านเนาะจ้ะเพราะว่าวัดนี่อยู่วิมเบิลดันนี่ก็ อยู่ในประเทศอังกฤษเด้จ้ะ ก็เลยนี่แหละก็เลย Luan ก็ใส่ชุดนี้ก็เพราะว่า Luan ก็มาซอยเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะซอยคือหยังว่าแหละจ้ะแต่มื้อนี้ Luan ตัดต้นไม้เนาะจ้ะ ก็อันนี้ก็ Luan ถ่ายไว้ตั้งแต่วันเสาร์เลยจ้ะเพื่อนๆจ้าวันมื้อนี้ก็เป็นวันหยังมื้อนี้วันพุธเนาะแต่ Luan ก็เลยเอามาอัปเอามาลงคลิปมื้อนี้นะจ้ะจ้ะนี่แหละก็ที่ว่าเจอกันอยู่ในวัดเนาะ จ้ะ ก็ยังมีญาติโยมเนาะก็มีเพื่อนๆเขาก็ยังพากันเข้ามา เอาก็ยังมาวัดอยู่ดอกจ้ะเนาะจ้ะก็ถึงว่าสถานการณ์สิบ่ค่อยดีปานใดเนาะโรคนี้มาก็ เนาะน้ำใจคนเนาะจ้ะเนาะก็ยังมา ก็ยังแบ่งเวลามาเฮ็ดบุญอยู่จ้ะที่ตามที่ Luan เห็นมาเด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะ จ้ะนี่แหละจ้ะเพิ่นก็ อันนี้อยู่ในกุฏิวัดเนาะจ้ะก็เห็นพระพุทธรูปจ้ะก็งามๆนี่จ้ะเนาะ จ้ะ Luan ก็เลยคุยกับ คนที่ Luan เจออยู่นี่เนาะจ้ะนี่แหละจ้ะก็เลยคุยกันเนาะ จ้ะเพื่อนๆเนาะจ้ะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อจ้ามีความสุขเด้อจ้ะ Luan ก็ ขอบพระคุณหลายๆเนาะที่มารับชมคลิป Luan เด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้าสวัสดีจ้า